ต่อด้วยช่วงภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่ค่ะ วันนี้มาฟังสำนวนในภาษาอังกฤษจะมีสำนวนไหนบ้างไปฟังกันค่ะ ภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่
Good morning everyone สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับอาจารย์จินนี่เช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ จินมีสำนวนดีๆ ภาษาอังกฤษมาฝากท่านผู้ฟังกันค่ะ นั่นก็คือสำนวนคำว่า tell a lie tell a lie ซึ่งแปลว่าโกหกหรือว่าพูดเท็จนั่นเองค่ะ สะกดด้วย T E L L แล้วก็เว้นวรรคนิดนึงนะคะ อะค่ะ แล้วก็ lie นะคะ L I E ออกเสียงควบพร้อมๆกันไปเลยนะคะว่า tell a lie tell a lie สำหรับสำนวนนี้แปลว่าโกหกหรือว่าพูดเท็จนั่นเองค่ะ เป็นสำนวนที่เราใช้เมื่อเราพูดถึงสิ่งที่ไม่จริงนะคะ สำนวนนี้เป็นคำง่ายๆ แล้วก็เป็นคำที่เราเจอบ่อย แล้วก็น่าจะได้ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ จินจะขอยกตัวอย่างการใช้สำนวน tell a lie ในประโยคต่างๆกันนะคะ ประโยคแรกค่ะ อย่างเช่น I can't believe he would tell a lie about something so important. I can't believe he would tell a lie about something so important. ซึ่งแปลว่า เนี่ยฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะโกหกเรื่องที่สำคัญขนาดนั้น ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะโกหกเรื่องที่สำคัญขนาดนั้น ประโยคที่สองนะคะ She told a lie to avoid getting into trouble. She told a lie to avoid getting into trouble. เธอโกหกเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการมีปัญหาค่ะ เธอโกหกเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการมีปัญหา into trouble trouble ก็คือปัญหานั่นเองค่ะ หรือสิ่งอะไรที่มันยุ่งยากนะคะนำมาซึ่งปัญหาในอนาคตนั่นเอง และข้อสามค่ะ It's wrong to tell a lie even if you think it's for a good reason. It's wrong to tell a lie even if you think it's for a good reason. แปลว่าการโกหกเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดนะคะ แม้ว่าคุณจะคิดว่ามันโกหกเพื่อเหตุผลที่ดีก็ตาม นี่ก็คือตัวอย่างของสำนวน tell a lie ซึ่งใช้ในหลากหลายสถานการณ์นั่นเองค่ะ นอกจากสำนวน tell a lie ตัวนี้นะคะ ก็ยังมีสำนวนอื่นๆอีก ที่เกี่ยวข้องกับการโกหกนั่นเองค่ะ สำนวนแรกนะคะ นั่นก็คือ white lie white lie white ที่แปลว่าขาวนี่แหละค่ะ white lie ตัวนี้นะคะ หมายถึงการโกหกที่มันเป็นเรื่องเล็กน้อย แล้วก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ อย่างเช่น I told a white lie to avoid hurting her feeling.
I told a white lie to avoid hurting her feelings แปลว่า ฉันน่ะโกหกไปนิดๆหน่อยๆเพื่อที่ไม่อยากที่จะทำร้ายความรู้สึกของเธอนะคะ หรือสำนวนที่สองนะคะ Lie through your teeth. Lie through your teeth ตัวนี้แปลว่า การโกหกอย่างหน้าด้านนะคะ หรือว่าโกหกอย่างไม่ลังเลเลย ดูตัวอย่างนะคะ He was lying through his teeth when he said he didn't take the money. He was lying through his teeth when he said he didn't take the money. แปลว่า เขาโกหกอย่างไม่อายเลยค่ะ เมื่อเขาบอกว่าเขาไม่ได้เอาเงินไป และสำนวนสุดท้ายของวันนี้เลยแล้วกันนะคะ Caught in a lie. Caught in a lie ตัวนี้แปลว่า ถูกจับได้ว่าโกหกค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ She was caught in a lie when her story didn't match the fact. She was caught in a lie when her story didn't match the fact. ซึ่งแปลว่า เธอถูกจับได้เลยว่าโกหกทั้งหมดเลย เมื่อเรื่องที่เธอเล่ามาไม่ตรงกับความจริงเอาละค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราว หรือว่าเป็นเกร็ดความรู้ดีๆในการใช้สำนวน tell a lie พร้อมกับตัวอย่างประโยค แล้วก็ยังมีสำนวนอื่นๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับ tell a lie ด้วยนะคะ ในการสนทนาจริงๆเนี่ยค่ะ เราควรจะต้องระมัดระวังในการใช้นะคะ เพราะว่าจริงๆการโกหกอ่ะมันนำมาซึ่งปัญหาเสียหายต่างๆมากมายเลยอะค่ะ เราโกหกสิ่งนี้แล้วเนี่ย มันก็จะต้องทำให้เราโกหกต่อไปอีกต่อไปอีกเรื่อยๆนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจินเคยอ่านหนังสือเล่มนึงมานะคะ แต่ว่าจำไม่ได้จริงๆว่าอ่านมาจากเล่มไหนนะคะเอ่อเขาบอกว่าแม้ว่าสิ่งที่เราบอกว่าเราพยายามโกหกเป็นไวท์ไลน์คือโกหกขาวอะค่ะ โกหกนิดๆหน่อยๆก็ตาม เพื่อให้มันสบายใจหรือว่าหลีกเลี่ยง ไม่ให้เกิดปัญหาเนี่ย เขาก็บอกว่าจริงๆอะค่ะ อยากให้เราพูดไปเลยเป็นความจริง จะได้ไม่ปลูกฝังนิสัยของตัวเองนะคะ เราจะได้เป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่จะสร้างความเชื่อถือให้กับใครๆก็ได้ที่อยู่ใกล้เราค่ะ จินเชื่อว่ายังไงอะ ถ้าใจเราบริสุทธิ์จริงๆอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรก็ตามอะค่ะ มันมีผลกระทบตามมาแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าหลีกเลี่ยงการโกหกนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันด้วยสิ่งที่เรียกว่า sincerity หรือว่าความจริงใจกันดีกว่านะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ บาย สวัสดีค่ะ